มาแล้วทุกคนห้องครัวของพวกเรา โอ้ยซาโซ บ่พิมพ์เห็นพริกแล้วบ่พิมพ์ขอถ้อยก่อน
น้ำพริกจินดาและพริก น้อยจินดาใหญ่สิบอกเอิ้น
อันนี้คั่วเมนูนี้คงจะแซ่บๆเผ็ดๆน่าดูนะ
แม่นแล้ว
กินของพริกแห้งคั่วกรุบไปทั่วแล้วทุกคน ซาโซบอกว่าเมนูนี้ขอจัดตามใจซาโซก็คือเผ็ดๆแซ่บๆคือบ่าวพิมพ์
แม่น
เดี๋ยวซาโซคั่วเผ็ดก่อนทุกคนแล้วเฮามาเบิ่งว่าจะเป็นเมนูหยังบ่าวพิมพ์ก็ยังบ่ฮู้เทื่อนะเดี๋ยวซาโซแนะนำก็แล้วกันนะจ๊ะ มาซาโซก็คั่วพริกแห้งเรียบร้อยแล้วเด้ทุกคน โอ้โหกระเทียมมาเยอะเลยต้องใส่เมนูนี้คงโอ้โห
นี่บอกเลยซะ
ไม่อยากจะพูดนี่คือเมนูยัง
น้ำพริกตาแดงบ่พิมพ์
เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้นี่เลยบ่
แม่วิธีทำมันก็บอกอยู่ในนี้หมดแล้วนะทุกคนสบายดีเด้อจ้าทุกคนสักว่ามื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแนวแบบเผ็ดๆแซ่บๆกันอีกแล้วนะทุกคน น้ำพริก สังว่าซาโซได้คั่วเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมาใส่ในวิธีการจี้เอาเนาะบ่พิมพ์เนาะหลังจากที่ว่าเราคั่วแบบนั้นมาหลายเทื่อแล้ว
เดี๋ยว ว่าพิมพ์ สงสัยว่าซาโซสิเฮ็ดหมดนี่เลย
แม่น
นี่คือสิตำไว้หมดเลย
แม่น
โอ้โห
จี้ไฟแบบนี้เอานะทุกคน
ใส่จี้เตาถ่านนะคนเป็นแบบโบราณโบราณ
แม่น กับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปจี้นั่นก็คือกะปินะบ่พิมพ์
แม่นสูตรนี้ก็คือตามตำราเลยทุกคนเห็นบ่ ตำรานี้เขาก็จะบอกว่าน้ำพริกผักรักสุขภาพนะทุกคนเห็นบ่นี่เราพิมพ์ไทยเบิ่ง น้ำพริกผักรักสุขภาพน้ำพริกอาหารสุขภาพคู่ครัวคนไทยนี่ สโลแกนซาโซ อ่ะเดี๋ยวซาโซเอา นี่ก็กะปิไป
เคาะเลยนะทุกคน
ห่อ หมดแล้วหมดนี่
หมดแล้วนะทุกคน
ไปห่อใบตอง แล้วนี่ก็ย่างเตาถ่านมา
กะปินี่ ย่างคือเก่าบ่พิมพ์
ใส่วิธีย่างเตาถ่านอ่ะทุกคนคอมเมนต์บอกว่าเฮาได้เด้อกับการทำ <laughs> น้ำพริกตาแดงเนาะก็คือเป็นน้ำพริกดังของเมืองไทยเลยแหละบ่าวพิมพ์ก็ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังบ่ได้ลองกินวันนี้นะฮะซาโซแกะสูตรมาจากตำราอาหารไทยเลยน้ำพริกเมืองไทยเลย
แม่น
อ่ะ ซาโซฮอน กะปิใส่ใบตองไปย่างก่อนทุกคน เมนูนี้อาจจะเป็นน้ำพริกประจำบ้านของ FC หลายคนเลยนะ ตามที่บ่าวพิมพ์เดาเด้ นี่ แบบบานๆแบบโบราณเลยทุกคน ก็คือสูตรนั้นขั้นตอนการทำก็ตามนี้แหละทุกคนตามปึ้มนี้เลย
จี้
อ้าวนี่รอท้ายังวันนี้ซาโซ
บ่ได้ท่าและตำพริกต่อเลยได้บ่พิมพ์
โอ้
เราจะเป็นการเสียเวลานะทุกคน
ซาโซต้องได้ตำเทื่อละครึ่งบ่
ตำหมดเลย
หมดเลยเบิ่งอันน่ะพริกกับอันโคกมันดู
ได้ พริกน้อยเดียวหนึ่งนี่บ่ซี่ไล่บ่พิมพ์
โคกโคก
ข้อใส่เกลือลงมา
เครื่องปรุงมีเกลือได้บ่ล่ะ
เกลือมี ใส่เกลือมาตำ นี่เกลือมีน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลน้ำมะขามเปียกนะบ่พิมพ์
กะปิ โอ้โห
เพราะความเผ็ดเนี่ยมันต้องตัดรสด้วยอันนั่นก็รสเค็มมันจึงจะบ่เผ็ดหลายบ่ตามโซ่คิดเองเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ฮู้ว่าอีแม่นหรือบ่
อ่า
มาผสม
ออกกำลังกาย
ขอตำพริกก่อนนะทุกคน
ตำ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 
เดี๋ยวเอาผ้าห่อก่อน
อือฮึ ห้องครก นะตำแป๊บหนึงก่อนถ้าว่าตำบ่ละเอียดก็ต้องได้ไปตำอยู่กับพื้น นี่กระดึงกระดอนละ
คือจะได้ตำอยู่กับพื้นนะทุกคน
เดี๋ยวซะโซตำพริกก่อนทุกคนแล้วค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนการตำก็ครกหินนี่แหละไป
แม่นแล้วเพราะว่ามันจะได้ความแลกขนาดบ่พิมพ์
แม่นต้องได้ตำกับพื้น คอนกรีตเนี่ยนะทุกคนเอาลงมาเลยซะโซ ยกลงเลย
ผ้าห่อพอบ่
ต้องได้หอง โอเคอ่ะเดี๋ยวซะโซตำก่อนทุกคน
มาทุกคนนี่ ซาโซก็ได้ จีตัวนี้จะเป็นกะปิเนาะทุกคนกะปิแล้วก็ผักบัวผักเทียมก็ถือว่าได้แล้วได้ทุกคนนี่ซาโซจะมาเริ่มเอา ออกไปแกะเพื่อจะไปตำใส่กับ พริกของเรา นี่ เดี๋ยวซาโซก็ย่างกะปิไปเติมนิดนึงก่อนทุกคน ส่วนพริกนะทุกคนนี่ซาโซก็ตำถือว่า ละเอียดพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวต่อไปซาโซจะมา ปอกผักบัวกับผักเทียมนี่ทุกคนเพื่อจะเอาไปตำใส่กับ พริกของเรานี่เนาะทุกคนเดี๋ยวซาโซก็ไปตั้งกองกันเด้อทุกคนเพราะว่าบ่พิมพ์ก็ไปป้อนข้าวน้องแขนขุนอยู่นะทุกคนแต่ว่าถ้ามีซาโซจะไปป้อนเนาะแต่ว่าซาโซจับพริกก่อนแล้วนะก็เลยว่าให้บ่พิมพ์ไปป้อนต่างนะทุกคนเดี๋ยวซาโซก็ตั้งกองแป๊บหนึ่งนะทุกคน มา ซาโซจะเริ่มแกะ ผักบัวผักเทียมมันนะทุกคนอู้หอมแฮงทุกคนเอามาจี้ไฟถือว่าหอมแฮง ฮ้อนๆเลยนะ โซโซกับบ่ฮู้ว่าอัตราส่วนมันจะพอดีกันหรือบ่นะทุกคนระหว่างมะเผ็ดแล้วก็หอมบัวกับผักเทียมของเราเนี่ยทุกคน เพอซาโซก็ <laughs> คล้ายๆแบบ กะหรือว่าเดาเอานะทุกคน บ่ฮู้ว่า สิสมส่วนกันหรือบ่ ตอนนี้ก็ปอกกระเทียมโอ้ทุกคนเอามาจี้ไฟแล้วหอมแห้งนะทุกคน ถ้าโซมักกินจีไฟจีเตาถ่านแบบนี้หลายกว่าเราเอาไปคั่วใส่ในกระทะนะทุกคน ในกระทะถามว่าหอมบ่ มันก็หอมแต่ว่าหอมกินแบบ บ่สุดเทื่อนะทุกคน นี่ผักเทียมซะโซก็ซะโซหัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน บ่ว่าอัตราส่วนจะใส่แบบ พอดีหรือบ่จะได้ทุกคนก็คอมเมนต์บอกซะโซได้นะทุกคน เพื่อที่น่าจะได้เอาไปปรับปรุง จะช่วยเห็นเลยเถาะ
อันนี้จะมาสุกหมดแล้วบอกกระเทียมกับอันหอมแดง
แม่น
อันนี้เราจะตำไว้ตามซะโซ่ว่าจะตำไว้เห็นบ่ ตำเก็บไว้ในตู้เย็น ไว้กินหลายมื้อ
ตำกินนี่แหละ
แม่นแล้วแต่ว่าตำกินอยู่แต่ว่า มันจะเยอะเกินไปเราต้องแบ่งไว้นะ
อ๋อ แม่นอยู่แล้วบ่พิมพ์เพราะว่าสามารถเก็บไปได้เด้เพราะว่าซะโซบ่เกิน3มื้อก็หมดแล้วนะบ่พิมพ์
แบ่งไว้กินมื้อหน้า เพราะว่าน้ำพริกนี่ก็น่ากินแห้งทุกคนบ่พิมพ์ทีแรกบ่พิมพ์คิดว่าน้ำพริกตาแดงนี่ต้องแบบ
แม่น
เป็นแบบอัน นี่ก็ ชื่อของอันนี้ตามความเข้าใจว่าพิมพ์นะคนว่าพิมพ์คิดว่าแบบเป็น ชื่อของลุงตาแดง <laughs> พอเป็นน้ำพริกตาแดงคนบ่ฮู้ความหมายให้ทุกคนคอมเมนต์บอกได้ว่าเป็นหยังจึงชื่อว่าน้ำพริกตาแดงนะ ซาโซต่ำแล้วตอนนี้ทุกคน นี่
อุ้ยกลิ่นหอมแฮงบ่พิมพ์
ใส่กะปิแล้ววะนี่
ยังตำตัวนี้
อ๋อ
ให้มันแลกนิดนึงก่อนนะ
ทุกคน คอมเมนต์บอกว่าพิมพ์กับซาโซเด้อคำว่าน้ำพริกตาแดงนี้ได้ซื้อมาจาก หยังได้ซื้อมาจากอะไร
แม่นแม่น
นะซื้อของเมนูนี้เพราะว่าพิมพ์เข้าใจผิดคือว่าพิมพ์ว่าแหละว่าพิมพ์คิดว่ามันอัน เป็นน้ำพริกของตาแดงที่ว่าเป็นลุงตาแดงบ่สิ <laughs> เป็นคนคิดเมนูนี้ <laughs> แต่ว่าน่าจะแม่น
คิดได้จังได้บ่บ่พิมพ์นี่
อ้าว
ก็คืออยู่แล้วได้บ่พิมพ์
คือแล้วทุกคนขึ้นภาพประกอบเลย
แน่
<laughs> เพราะว่าเราต้องให้เห็นภาพประกอบของอัน
<laughs> สังกา
original น้ำพริกตาแดง ก็คือมันจะออกเหนียวๆแล้วเนาะซาโซเนาะอ้าวแล้วน้ำบ่พิมพ์
แม่นเดี๋ยว ซาโซขอบอกนี่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าอยู่ในตำราซาโซไปอ่านเบิ่งเพิ่นอาจจะใส่เพิ่นก็พวกกุ้งแห้งหรือปลาแห้งบางสูตรเพิ่นก็ใส่แต่ว่าบางสูตรบ่ใส่ก็ได้นะทุกคนแต่ว่ากุ้งแห้งปลาแห้งของเราบ่มีก็บ่ใส่นะ ขอแจ้งไว้ก่อน
อันนี้คือน้ำพริกตาแดงแบบบานๆเถอะ
แม่น
<laughs> แล้วกะปินี่ใส่ซวงได้ป่ะบ่พิมพ์ยัง ก็ต้องแล้วกันบ่ บ่คิดว่าซาโซลืม
บ่ได้ลืมเนาะพี่ซาโซตำนี่ให้มันแลกก่อนนะกำลังจะใส่แหละตำแรกแล้วก็ถือว่าใส่แล้วเอา
อ๋อ อ๋อ โอเคอ่ะน่าฮักแฮงทุกคนห่อกะปิของซาโซ อ่ะ
กินเด้
กินนี่ก็ หอมแห้ง
หอมแห้งหรือหอมแห้ง อุ้ย
ตักออกซาโซบวงตักออกโอ้ถือว่ากะปิแบบหอมมาเผาไฟมันจะหอมไปอีกตึมแบบหนึ่งซาโซเนาะหอมแบบอันอย่างก็หอมแบบสุกๆนะ
<laughs> ก็มันสุกก็เด้บ่พิมพ์
นั่นแหละบ่สร้างอธิบายหอมหอมแบบสุกๆ กะปิเข้าไปโคกๆปนกันหมดโอ้ แห้มเลยทุกคนข้างหนึ่ง ติดใบตองเลยนะสาวโส น้ำพริกตาแดง นอกจากซื้อแบบนี้เรายังมีเมนูได้อีกตึมทุกคนเป็นแบบน้ำพริกแบบลักษณะ กันนี้แล้วมีน้ำพริกยายแดงเนี่ยบ่ <laughs> ซาโซว่ายังบ่มั่นใจทุกคนขอเบิ่งสูตรก่อน
บ่มี มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงขั้นสุดท้ายนะทุกคน
อันนี้มีหยังนี่
น้ำมะขามเปียกน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาลโอเค
อ๋อ นี่ก็คลุกๆกะปิแล้วทุกคนซาโซก็ตำกะปิซะแล้วนะ หอมแฮงทุกคนหอมก็หอมกลิ่นน้ำพริกที่แบบเราบ่คุ้นเคยเลย <laughs> เป็นน้ำพริกแบบ คล้ายๆแบบกินแปลกใหม่เลยนะทุกคน เดี๋ยวซาโซใส่ น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลยังตาลปี๊บอ่ะ
แม่นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเรามีน้ำตาล ปี๊บเนาะเนาะบ่พิมพ์เนาะ
ปี๊บ น้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวค่อยยั่วกันยังเกาะ พี่เอาน้ำมันลงให้ได้ตกแล้วนะ
ตำๆให้เข้ากันก่อน ซาโซคุ้นเคยบ่กินแล้วนี่ คุณได้กินกะปิบ่แต่ว่ากะปินี่ก็เป็นกะปิเผาไฟจะหอมอีกแบบ
แม่น
สีสันหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย หอมมาก
มา ปรุงกันนะทุกคน
นี่เป็น
ตัวนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ
น้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาลที่แบบ หวานแบบเข้มข้นน่ะเนาะซาโซเนาะ
แม่น
มันจะบ่หวานแบบ เนี่ยก็คือน้ำตาลทรายมันจะต่างกันหลายเลยตามที่พวกเราชิมมากินมานะทุกคน
นี่ เลยทุกคนงงน้ำพริกแต่ว่าใส่น้ำตาล
แม่นเป็นหยังจึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยแล้วว่าน้ำพริกเมืองไทยจะใส่น้ำตาลออกหวานแต่ว่าน้ำพริกบ้านบ่าวพิซาโซจะออกแบบบ่มีน้ำตาลเลย
แม่น กับน้ำมะขามเปียกไอ้แฮงงงกันไปใหญ่
ต้องได้ลองนะ
แม่นจะโซ่ก็เติมน้ำนี่ก่อน คนนี่ก่อน
นี่ทุกคนน้ำตาลปี๊บ
นี่คือน้ำมะขามเปียกที่เซาโซ่ห้ากะที่ว่าได้เนียงหรือว่าคั้นสดๆค่ะทุกคน เนียงว่า
คน
น้ำมะขาม
ประมาณจากบ่วงซะโซ่
1 5
ห้าบ่วงพอนะ
3
มันนี่บ่เปรี้ยวเกินไปบ่ คอยปรุงไปบ่ซะโซ่
4 เอ้า4ก่อนก็ได้ซะนะ
พอซะโซ่ฮู้แล้วบ่รสชาติมันออกเป็นแนวใด
บ่
แหน แล้วเราสิฮู้ได้ว่ามันสิเป็นรสชาติแนวใดบัดนี้
กินก็เจ้าก็บ่บอกอีเด้บ่พิมพ์ก็ได้ซะโซ่เฮ็ดได้ล่ะ
เดี๋ยวก็พิมพ์เบิ่งอัน ก็รสชาติก่อนทุกคนว่ามันจะออกเป็นรสเปรี้ยวหวานรสเค็มรสหยังนี่ พอเบิ่งสูตรเขาบอกคืนแป๊บนึงนะเวลากินออกมา
ทุกคนคอมเมนต์บอกดีเด้อทุกคนรสชาติน้ำพริกตาแดงเป็นได้ซาโซคืออีเผ็ด
อันเรื่องเผ็ดจะเผ็ดอยู่แล้วแต่ความหมายคือแบบรสหวานเค็มจางจังซี้นะ เปรี้ยวอะสินะ เปรี้ยวนำบ่ เค็มตามบ่ต้องเป็นแบบนั้น
มันจะเปรี้ยวหวานแหละบ่พิมพ์ โอ้นี่จะโซลืมอันนึงอันนอนนี่ไง น้ำปลาจ้ะบ่พิมพ์
นี่ เอา ใส่น้ำปลาเข้าไป
เดี๋ยวสู้ๆ ข้อกะปรุงตามสูตรเพิ่นก่อนบ่พิมพ์เราค่อย ขอใส่เพิ่มเติมบวงหนึ่งก่อนนะทุกคนเป็นน้ำมะขามเป็น5บวงตามที่โซ่เบิ่งสูตรมาก่อน น้ำปลา3บวง น่าจะ เค็มหวาน
เอาไป
ส้มหวานเค็ม นัวกะปินะทุกคน
ซีซั่นทุกคนเบิ่งเลย ดูไปพร้อมกับพวกเราเลยนะ สีน่ากินมาก
ว้าว
กิน
นางแล้วก็ย่านฟงเข้าตานะทุกคน
ก็ค่อยคนโคเลโคเลแล้วนั่นแหละ กินคู่กับผักสด กรอบ เรียบร้อยทุกคนซีซั่นหน้าตาเฮ้ยน่ากินมาก
เดี๋ยวข้อซีมแบบบานๆเลยนะทุกคน
เป็นยังไง เปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ด กินคู่กับนี่ทุกคนมีไข่ลวกเอ้ยไข่ต้ม อ่ะเดี๋ยวปอกไข่ก่อนแกะไข่ก่อนทุกคน
ไม่ว่าจะจางป่ะ พอพิมพ์ลองมึงดู
มา
จางบ่
เติมน้ำปลาเติมบวงหนึ่งโซ่สองบวงเลย
เนาะ
มันคล้ายๆกับเจียวบองบานเห่านี่โซ่เนาะ ออกไปทางนั้นนะเจียวบองโล่งพระบางหัวทุกคนเคยกินหรือเปล่าทุกคน
แต่ว่าของบ้านเราอาจจะออกหวานกว่าแต่ว่าบ่มีกะปิ
แม่นแต่นี่ห้อมกะปินะทุกคน
แม่น
ห้อมกะปิแห้ง ว้าวท้องร้องเลยทุกคนพอผมจิ้มไปนิดเดียว น้ำลายก็ไหล น้ำลายแตก
คือว่ากินกับเนี่ยก็ข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันแต่ว่าเราบ่มีนะทุกคนมันข้อคุยข้าวเหนียวแล้วกันนะทุกคน
แบบข้าวเหนียวเนาะ
อู้น่ากินแฮงว่ะพิม
แบ่งไว้ แบ่งไว้ทุกโซ เยอะมากทุกคนแซ่บอร่อย นัวกะปิ น้ำพริกตาแดง
ใช่นี่เหรอบ่าซะถ้วยบ่ยากพุ่นว่ะ
แม่นใส่ เลยใส่เลยบดเป็นยัง ประมาณ2 บวงก่อนจะแบ่งไว้ โอเค ไปละมาทุกคน เดี๋ยวจัดจานปอกไข่แกะไข่
แม่ ผักสดของกายเตรียมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปน้ำพริกตาแดง
ทุกคนถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนนี่คือน้ำพริกตาแดง ฝีมือชาโซ่นะทุกคนกินกับผักสดมีแตงกวากระถิน ถั่วฝักยาวไข่ต้มก็ออกเละๆนิดนึงทุกคน
ปากกาเออตัวเองบ่เซฟนะคนต้มไข่ก็ยังว่าโปกเละอยู่นะ
มา ลงมือเลยได้นี่ครับกินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะทุกคน
มาพิมพ์ข้อคุยกับ ถั่วลองมือก่อน นี่น้ำพริกตาแดงครั้งแรก
เป็นไง โซ
ความเผ็ด
ข้าวเหนียวนะ
มันจะมีความหวานแล้วก็
อืม
หอมกลิ่นกะปิเผานะเนาะ
แม่น
ปิย่างนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ารสชาติแท้มันออกเป็นจั่งใดทุกคนเมนูนี้ กระถิน มันเป็นมันๆนัวๆเนาะซะๆเนาะ
แม่น คล้ายคือกับน้ำพริกกุ้งเสียบเลยแต่ว่าบ้านบ่เท่า
บ่
รู้สึกว่า คืออันนี้ก็รสชาติบ่ทุกคน
อื้อฮือ ซาโซทำมื้อนี้ แบ่งไว้กินหลายวันเลย
แม่น
ใส่ตู้เย็นไว้ทุกคน
ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆมันๆเนาะ
แม่น คือสูตรที่ว่าเราคั่วมื้อนี้นะคนเป็นสูตรที่มาจากตำราเลย จะบ่มีเนื้อปลา
แม่
บ่มีเนื้อกุ้ง คันว่าบ่ น่าจะแม่นแบบเป็นแบบสูตรโบราณบ้านๆบ่เนาะ นี่ มันกับไข่แดงแห้งมันครับโซ
แม่น
ตัดเลี่ยนด้วยแตงกวา อื้อฮือ
เป็นเมนูเพื่อสุขภาพบ่ได้บ่พิมพ์แฮ่งกินข้าวหลาย <chuckles>
แม่นเนาะเขาบอกว่ารักสุขภาพ
แม่น
แต่ว่ารักสุขภาพเพราะมีผักหลายเนาะ ประมาณนั้น
แต่ว่ากินข้าวหลาย
มาทุกคนลืมเอิ้นเลย ลืมเรียกทุกคนมากินข้าวนำมาเด้อ น้ำพริก ตาแดง
หรือว่าคอมเมนต์บอกเราก็ได้ว่ากินกับหยังได้อีกเนาะว่าพี่เนาะ
อือฮึ
เนื้อย่างซี้นทุบหยังซี้ทุกคน
เออพอพิมพ์ว่าถ้ากินกับ แล้วก็เนื้อแดดเดียวนะ
อืม แม่นอู้เข้ากันเลยบ่พิมพ์
แต่ว่าพิมพ์เบื้องนี้กินกับผักลวกนี้อาจจะบ่เข้า
แม่น
แม่นบ่ทุกคนต้องกินกับผักสดเพราะส่วนหลายเราไปเบิ่งก็ สูตรเนี่ยก็กินผักสด เนาะ
อืม
เปลืองข้าว
แฮ่งกินบ่หยุดทุกคนแฮ่งเป็นข้าวเหนียวอีก
กระถินนั้นอ่อนๆอ่อนๆนี่ทุกคน กระถินกำลังงามเลยอ่อนๆ พิมพ์ข้อคุยก่อนทุกคน งูเมืองไทยเรียกว่าไหนได้ทุกคน บ้านพวกเขาเรียกว่าคุย คืนนี้เลย อืม ทำง่ายอร่อยมาก
แม่น
ถ้าตัวแบงไว้โคกนะครับ เดี๋ยวอีกไล่มือ ถ้าว่าได้ผัก
กับไข่แดงนี่แฮ่งเข้ากันนะบ่พิมพ์เนาะ
อือฮึ ผมเห็นว่ากันถ้าได้ผัก แล้วก็ มะระ ขี้นก มากับนี่มันขมๆเด้อ
คุยใส่คุยใส่นะทุกคน แป๊บเดียวจะหมดแอบแล้ว
ข้าวหมดกระติบ คนละครึ่งครับเรา
เอาเลย
พอแล้วมั้ง
พอก่อนเนาะสองปันสามปันแล้วนะทุกคนถ้าโซกอะ ข้าวเหนียวได้แห่งจุก
โห ความเผ็ดนี่บ่ได้เผ็ดหลายเลยทุกคน
แม่งง
เผ็ดแบบธรรมดาเนาะกลางๆ เพราะว่าเห็นพริกทำอิฐบ่พิมพ์ตกใจแล้ว
หรือว่าซะตามเรามาปรุงมันมีเค็มมีหวานมันมีเปรี้ยวมาตัดให้นะบ่พิมพ์
อืมไม่ถ้าบ่เผ็ดเนาะ
ก็เลยว่าถ้าลดแม่นลดความเผ็ดลงไปได้นะทุกคน ตามซะโซกคิดเองเด้อตัวนี้นะ
อืม หรือว่าเมนูน้ำพริกของเราเนี่ย เขาพิมพ์นับได้เลย บ่ฮอด5เมนูเถอะเนาะ
แม่
ที่ว่าเป็นน้ำพริกเมืองไทยที่ว่าเราคั่วมาคนผ่านมานะ
น้ำพริกอ่องก็เฮ็ดไปแล้ว น้ำพริกหนุ่มก็เฮ็ดแล้วทุกคน
น้ำพริกกุ้งเสียบ
น้ำพริกกุ้งเสียบกับน้ำพริก
ตาแดง น้ำพริกนี่ก็สะเดาน้ำปลาหวานนี่แม่นน้ำพริกบ่ทุกคน
น่าจะมา
เนาะเราก็ยังงงอยู่เพราะว่าเราเคยเฮ็ดสะเดาน้ำปลาหวานไปแล้ว แต่บ่แน่ใจว่าแม่นน้ำพริกหรือบ่เพราะว่าในชื่อเมนูบ่แม่นบ่มีคำว่าน้ำพริกเนี่ย
มันน่าจะแม่น
เนาะ
มันเป็นแบบอัน น้ำปลาหวานสะเดาสะเดาน้ำปลาหวานนั่นล่ะ
อืม อืม ลุยใส่กับไข่ทุกคน อ่ะ
มันจะมีกลิ่นหอมของเราจี่ไฟให้น่ะบ่พิมพ์ถ้าโซคิดอยู่เมื่อกี้ว่ามันหอมไหมหยัง
อิ่มน้ำ อืมอิ่มน้ำสำราญกันไปคำสุดท้ายทุกคนกับไข่ต้มน้ำพริกตาแดง อื้อหือ
เจ้าข้าวสวยฮ้อนๆเอานี่คนๆแล้วนะทุกคน ต้มไข่ถือว่าจบแซ่บอยู่
ข้าวหมดกระติบครึ่งกระติบ ว้าว เดี๋ยวโซโซ่ไปทำงาน เอาน้ำพริกนี่ไปนำ
ไปแน่นอน
ไปกินอยู่ที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะน้ำพริกตาแดงทุกคน หมดไปหลายเติบนะขอบคุณทุกคนที่ครั้งขอบคุณอาหารไทย ที่เฮ็ดให้พวกเราเจริญอาหารหลายในช่วงนี้
ขอบคุณตำรานี่นะทุกคน
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าส่งตำราดีๆมาให้พวกเรา
ซึ่งว่านะทุกคนเราอยากจะเฮ็ดเมนูอีกตึมหลายเมนูกันเลยทุกคนอยู่ในอันตำรานี่ซะโซก็เบิ่งๆไว้แล้ว
อือฮึ แล้วก็มีอีกใต้ตำราเลยทยอยเฮ็ดสลับกันเอาซะโซพอพริกน้ำพริกEP
แม่นๆ
ต่อไปเราอาจจะเฮ็ดประเภทของคาวของหวานก็ว่ากันไป
แม่นๆแล้ว EP นี้บ่พิมพ์กับซาโซกะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนจะได้ก็ขอทุกคนรักษาสุขภาพกันแด่เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็น กลับมาร้อนมาเย็นนะทุกคนมื้อนี้เรามาร้อนเนาะ
นั่น แม่น
บางมื้อร้อนบางมื้อเย็นนะทุกคนจะได้รักษาสุขภาพกันแด่
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนเจอกันคลิปต่อไป
นบก็บ่พร้อมเพรียงกันเลยทุกคน <laughs>